มีเด็กง่วงนอนแล้วหนึ่ง นอนทั้งวัน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมากิน อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ วันนี้ขวัญกับสามีออกมาทำธุระกันนอกบ้านนิดหน่อยนะคะ และก่อนจะกลับเข้าบ้านก็เลยแวะทานอาหารเย็นก่อนค่ะ และวันนี้นะคะสามีดิฉันก็พามากินตุรกีกะบับนะคะ หรือที่คนเขาเรียกกันว่าเคบับนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง บอกเลยนะคะว่าได้มาแบบใหญ่มากนะคะ กัดแทบไม่ได้เลย ใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะ ซึ่งถามว่าอร่อยไหม มันก็ไม่ได้เหมือน original ที่เขาทำกันเนาะ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้นะคะสำหรับขวัญนะ แต่ขวัญมีความรู้สึกว่าซอสมันเปรี้ยวไปหน่อยนะคะ และไก่ก็ยังสุกไม่ดีเลยนะคะ เอาตรงๆนะคะว่าสู้ปลาท่าโรไม่ได้เลย ซึ่งอร่อยกว่ากันเยอะเลยนะคะ และหลังจากที่ทานอาหารเย็นเสร็จนะคะ ก็จะไปซื้อเสื้อกันหนาวให้แม่ย่านะคะ ซึ่งแม่ย่าบอกไว้นานแล้วแต่เราไม่มีโอกาสจะซื้อให้แกสักทีนึงนะคะ จริงๆอ่ะขวัญอยากจะพาแม่ย่ามาเดินแล้วก็เลือกเองนะคะ แต่ว่าแม่ย่าเดินตลาดนานไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องอาสามาดูให้แม่ย่าเองค่ะ ทุกคนจะสังเกตข้างทางนะคะว่ามีร้านขายโกลกาเปเยอะมากๆเลยค่ะ และเราก็มาถึงร้านขายเสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ซึ่งสามีดิฉันคือดูหลายร้านมากๆเลยนะคะ ราคาตัวหนึ่งก็ 3,000 4,000 รูปี ถามว่ามันแพงไหม มันก็ไม่ได้แพงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูคุณภาพด้วยเนาะ กว่าจะเลือกได้ก็เดินแทบขาลากเลยนะคะ แล้วคนก็เหมือนเดิมนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ และก่อนจะกลับทุกคน ขวัญก็ซื้อมาทันนะคะ หรือพุทราจีนนั่นเองนะคะ แต่คนอีสานเขาก็เอิ้นว่าบักทันนะเนาะ ขวัญก็เรียกให้มันขำๆว่ามาทันนะคะ น้องจะได้ดูน่ารักน่ารัก ขวัญอยากจะเอามาดองมากเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่สุกเต็มที่ มันยังสดๆอยู่เนาะ เอามาดองเค็มดองหวานคงจะอร่อย อันนี้คือความคิดส่วนตัวของตัวเองนะ ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวขวัญจะลองไปซื้อเอามาทำดูนะคะ และหลังจากที่เราซื้อของเสร็จทานอาหารเย็นเสร็จ เราก็กลับบ้านกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาราวันปินดี้แล้วมาเที่ยว Commercial Market ใครเจอขวัญก็ทักทายได้นะคะ ไม่ใช่คนหยิ่ง ถ้ายิ้มมาก็ยิ้มตอบ แต่แค่ไม่กล้าทักก่อนแค่นั้นเองค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ